กลับมาช่วงที่ 2 แล้วครับกับ 5 เช้าเมาส์ใหญ่นะครับพูดถึงเรื่องของสรรพคุณของสปอร์เห็ดหลินจือนะครับเราได้ยินกันมาตั้งนานแล้วครับเขาได้ฉายาว่าเป็นเห็ดหมื่นปีบ้างเป็นเห็ดอมตะบ้างแต่อย่างที่บอกครับสรรพคุณมากมายครับเราต้องอาศัยท่านนี้ครับมาฟังประสบการณ์ดีๆด้วยกันนะครับขอต้อนรับคุณวิริยะพึ่งสุนทรกรรมการผู้จัดการบริษัท Nature Touch International จำกัดครับสวัสดีครับคุณวิริยะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้ที่วางอยู่ข้างหน้าสปอร์เห็ดหลินจือคือตรงไหนครับคุณวิริยะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยสปอร์เห็ดหลินจือเนี่ยเขาจะออกอยู่ข้างหลังเห็ด
ฮะ
ในช่วงที่เห็ดสมบูรณ์ที่สุด
ค่ะ
อ๋
อืม
นะครับ
อ
ระยะเวลาในการปลูกเห็ดเนี่ยประมาณ110วัน
ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
ครับ
คือคุณผู้ชมครับเวลาสปอร์เห็ดมันออกคือออกด้านนี้ใช่ไหมฮะ
ด้านหลัง ใช่ครับแล้วเขาก็จะฟุ้งไปในอากาศแล้วก็จะมาเกาะด้านหน้าเห็ด
ค่ะ อืม อ๋อ
จะสังเกตไหมฮะจะไม่เห็นเป็นมันๆปกติเห็ดหลินจือจะเป็นมันๆ
ค่ะ
ใช่ใช่
ค่ะ
แต่เนี่ยคือในส่วนนี้ถ้าเอามือแตะเนี่ยจะมีสปอร์
นี่เอากลับมา
นี่เลยนะคะ
นะครับ
สีน้ำตาลที่เราเห็น
อ๋อนี่ครับนี่
ใช่ที่เป็นผงๆใช่ครับใช่
ที่ไว้อย่างเงี้ยเหรอคะคือสปอร์
คุณผู้ชม
อุ้ยขออนุญาตจ้ะอุ้ยเป็นผงแบบนี้เลย
อ๋อออกจากด้านหลังแล้วก็ปลิวฟุ้งๆแล้วก็มาอยู่ที่ด้านหน้า
อืม
ใช่ครับ
อ๋อนี่คือสปอร์เห็ดหลินจือมันเป็นสายพันธุ์
ใช่ครับ
MG2 เหรอครับ
ใช่ครับเป็น MG2 คือด้วยความที่สปอร์หลินจือ
เหรอฮะ
MG2 เนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ breed ระหว่างเห็ดหลินจือแดงกับเห็ดหลินจือสีม่วง
อืม
ค่ะ
นะครับซึ่งสองสายพันธุ์เนี่ยเป็นเห็ดหลินจือที่มีคุณสมบัติในเรื่องของสารทางยาสูงมาก
ค่ะ
นะครับเข้ามา
อืม
breed กันโดยออกมาเป็นสายพันธุ์นี้
อืม
อ๋อ
ผสมกันมาเป็นนี่เลยอืมค่ะ
ครับ ครับ
คือแล้วจริงๆแล้วมันต่างกันยังไงครับไอเห็ดหลินจือทั่วไปกับเห็ดหลินจือสายพันธุ์ MG2 เนี่ยฮะ
มันต่างกันค่อนข้างสูงเยอะเลยนะครับเพราะว่า
ลองเปรียบเทียบให้ดูหน่อยครับ
โดยเห็ดหลินจือธรรมดาเนี่ยก็เป็นเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงธรรมดาที่อยู่แต่อันนี้มีสีม่วงซึ่ง
ค่ะ อืม
สรรพคุณทางยา5กลุ่ม นะครับใน1กลุ่มเนี่ยมันจะมีสารสำคัญทางยาเนี่ยเป็นร้อยๆตัว
อืม ครับ
ค่ะ
อย่างเช่นเราเรียกว่าสารโพลีแซคคาราย
อืม
นะฮะไทเทอร์ปีนอยด์ โพลีแซคคารายเนี่ยก็จะมีสารเบต้ากลูแคนอยู่ในนั้นด้วยซึ่งเราทราบกันอยู่แล้วเบต้ากลูแคนเนี่ย มีสารต่อต้านมะเร็งอยู่ในนั้น
ค่ะ
ครับ
อืมอืม
อืม
แล้วก็มีเจอร์มาเนียมเนี่ยซึ่งเป็น สารสำคัญทางยาที่อยู่ในโสมซึ่งเราทานโสมกันเนี่ย
ฮะ
จะมีสารสำคัญที่บำรุงร่างกายอยู่ในนั้นเนี่ยแต่ตัวเห็ดหลินจือตัวนี้มีถึงมากกว่า60เท่า
โอ้โห
นะฮะ
โหชัดเจนเลยเนาะ
ชัดเจน
อืม
ยิ่งถ้าจัดอันดับมานี่เห็นไหมกราฟพุ่งอย่างนี้เลยนั่นแปลว่าเวลาที่เราจะเลือกทานเห็ดหลินจือสีแดงเนี่ยเราก็ต้องเลือกสายพันธุ์
ใช่ครับ
MG2 ถึงจะได้รับประโยชน์มากกว่า
สายพันธุ์สีแดงกับหลินจือ MG2 ไม่เหมือนกัน
อืม
ค่ะ
นะครับเพราะอันนี้มีเห็ดหลิน
อืม
คือผสมมาเลย
จือสีม่วงผสมอยู่
เป็นพันธุ์ใหม่
อืมอืม
เป็นพันธุ์ใหม่ครับ
ค่ะนะคะทีนี้เวลาพูดถึงเห็ดหลินจือเนี่ยเชื่อว่าคนไทยเราทุกคนคุ้นเคยละเห็ดหลินจือดีแต่ส่วนที่ดีที่สุดของเห็ดหลินจือคือนี่เลยใช่ไหมคะที่เราจับ
อืม สปอร์
ตัวสปอร์
เล่นกันเมื่อครู่นี้
ใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะความเป็นมาเนี่ยของเห็ดหลินจือเนี่ยที่ผมเข้ามาทำทางด้านนี้เนี่ย
ค่ะ
เมื่อประมาณเกือบ20 ปีที่แล้วตัวผมเองเป็นภูมิแพ้แบบ
ค่ะ
คือรักษามา
อืม
ไม่หายนะฮะ
ค่ะ
มานานมากเป็น10 ปีแล้วหมดเงินไปเยอะมาก
ค่ะ อืม
ก็มีท่านหนึ่งคือคุณมารีวัชโรไทยเนี่ยนะ
ค่ะ
ซึ่งได้สายพันธุ์ เนี้ยมาจากเมืองจีน
ค่ะ
ท่านก็นำไปมอบให้กับโครงการที่สวนเกษตรเมืองงายแล้วก็ ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
ค่ะ
ครับ
ทดลองปลูก
ค่ะ
เพื่อให้เกษตรกรเนี่ย ได้ปลูกตรงนี้เพื่อจะสร้างรายได้ในอนาคต
อืม
ปรากฏว่า เอาไปปลูกแล้วเนี่ยได้ผลดีมากนะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ ทางจีนเนี่ยก็มีการวิจัยเอากลับไปวิจัย
อืม
ปรากฏว่า
อืม
พบว่าสายพันธุ์นี้ที่ปลูกในเมืองไทยพื้นที่ที่เหมาะสมเนี่ย
ค่ะ
ได้สารสำคัญทางยาสูงมากมี
ครับ
อืม
การวิจัยแล้วนะครับ
อืม
ค่ะ
ที่เรามองกันเรื่องของสปอร์เห็ดหลินจือเนี่ยนะครับ ความแตกต่างของมันเนี่ยสปอร์ตัวนี้เป็นส่วนที่ แพงที่สุด
อืม
ในบรรดาทั้งหมดของเห็ดถ้าเราจะ
ค่ะ ทุกส่วนของเห็ดเลยค่ะ
ใช่ครับ ถ้าเป็นเนื้อเห็ดธรรมดาอย่างเงี้ย กิโลนึงอยู่ในตลาดก็ประมาณหลักร้อยนะครับแต่ถ้าเผื่อเป็นสปอร์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
กิโลนึงหลายหมื่น
โอ
โอ้โห
้ ที่เราปาดเล่นกันเมื่อกี้นะคะ
ใช่ครับ
ตายแล้ว เหรอครับนั่นแปลว่า
อยู่บนนิ้วเรา
ใช่
กว่าที่เขาจะปลูกออกมาได้ในแต่ละดอกเนี่ย มันก็ต้องแบบมหาศาลมูลค่าก็มหาศาล
โอ้โห ก็ใช่ครับใช่ครับ
อืมค่ะ
กิโลหนึ่งไม่ต่ำกว่า50,000
อืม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 
ตัวสปอร์เห็ดหลินจือนะครับถ้าเผื่อเป็นคุณภาพดีๆนะครับ
ฮะ
แล้วลองปลูกในโรงเรือนที่เหมาะสมด้วย
ครับ
อย่างโครงการที่ปลูกทางเหนือเนี่ยเขาปลูกในโรงเห็ด
ค่ะ
ฮะ
ซึ่งถ้าเราบอกว่าไปเอาจากในป่ามาเนี่ยมันจะไม่ได้แบบนี้เพราะมันจะมีสารปนเปื้อนอยู่ในนั้นด้วย
อืม ค่ะ
ฮะ
นะครับ
แล้วดอกหนึ่งสปอร์เขาออกเยอะไหมคะ
ไม่เยอะหรอกฮะดูจาก
ค่ะ
ตัวเห็ดเนี่ยมันก็จะได้แค่นิดเดียวนะครับแล้วเรายังต้องเอาไปกระเทาะให้มันแตกก่อน
ค่ะ โอ้
นะครับเพื่อที่
นี่คือขั้นตอนของเขาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับกระเทาะเปลือกเพราะว่าเปลือกของสปอร์เนี่ยมันแข็งมาก
ครับ
ค่ะ
เราทานลงไปเนี่ยเราก็ไม่ได้
ได้คุณ
ผลประโยชน์
อืม
ประโยชน์
จาก
อืมอืม
เพราะว่ามัน
ต้องใช้วิธีการสกัดออกมา
ต้องไปกระเทาะเปลือกก่อน
ค่ะ สิ่งที่อยู่ข้างในนั้นอืม
กระเทาะตัวที่เป็นผงสปอร์เนี่ยนะฮะ
ค่ะเล็กๆนั่นน่ะเหรอคะโอ้โห
ซึ่ง เล็กๆเนี่ยฮะมันจะมีเปลือกหุ้มอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะจะมีจาก เราไปกระเทาะมันเสร็จแล้วเราถึงจะเอาในส่วนนั้นนะ
เนี่ยฮะนี่อันนี้ใช่ไหมฮะอันนี้คือ
ค่ะ
ใช่ครับเนี่ยตัวนี้
อะไรครับคุณวิริยะ
สปอร์
คือสปอร์ที่เขากำลังเขี่ยออกมานี้แหละครับ
ที่เมื่อกี้เราจับอยู่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ใช่ครับใช่
อ๋อแล้วก็เอาไปเข้าไปในแลบ
ใช่ครับ
เพื่อเมื่อกี้บอกว่าเพื่อไปแตกตัวมันออกมา
ไปกระเทาะให้มัน
อืม
กระเทาะมันออกมากระเทาะไอ้สปอร์นี่ออกมาอีก
เปลือกแตก ใช่ครับ
ค่ะ
เพื่อจะเอาน้ำมันข้างในเขา
อู้ตาย
โอ้โหกรรมวิธียากมาก
มันยากมากมันถึงราคาค่อนข้างสูง
อืม ค่ะ
เมื่อกี้คุณวิริยะพูดอันหนึ่งคือฟังแล้วแบบยังสงสัยอยู่ว่าจริงๆแล้วมันคือยาไม่ใช่อาหารเสริมสรรพคุณได้ทางยา
นะฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่ไม่ใช่เป็นอาหารเสริม
ใช่ครับเพราะว่าด้วยความที่มีการวิจัยในเมืองไทยหลาย
อืม
ฮะ
สถาบันเนี่ยนะครับ เห็ดหลินจือเนี่ยถ้าเป็นสปอร์
ค่ะ
ทางกระทรวงสาธารณสุขประกาศเลยว่าจะต้องเป็นยาเท่านั้น ไม่สามารถเป็นอาหารเสริมได้
อืม ค่ะ
นะฮะด้วยความที่มีงานวิจัย หลายสถาบันเนี่ยเขาวิจัยมาแล้วนะครับแล้วก็เราจำเป็นที่จะต้องเป็น
ค่ะ
ทำตามอย.แล้วในการ
ค่ะ
apply เนี่ยหลายปีกว่าจะได้นะครับ
อืมค่ะนะคะยาก็แสดงว่าต้องนำมารักษาเหมาะอย่างยิ่งกับโรคอะไรคะ
คือจริงๆอย่างที่ผมเห็นชัดเจนเนี่ยภูมิแพ้
ค่ะ อืม
คนที่เป็นเนี่ยจากเคสที่เราเคยทำมาเนี่ยเป็น10 ปีเนี่ย
ค่ะ
เยอะที่สุดที่เห็นผลเร็วที่สุดคือภูมิแพ้
ค่ะที่คุณวิริยะเองก็ประสบมาค่ะ
แล้วก็ ผมเองก็เป็นแล้วก็จากหลายๆท่านบางคนเป็นมา20 กว่าปี
ค่ะ
ทาน 3-4 วันก็เห็นผลแล้วนะฮะว่ามันดีขึ้น
อืม ค่ะ
แล้วก็โรคมะเร็งก็เห็นเยอะ
เป็นภูมิแพ้มา20 ปีเลยเหรอฮะ
อืมอืม
ใช่ครับ
ตายแล้วเป็นนานมากเลยนะ
นานมาก
คือเป็นภูมิแพ้นี่ไม่ดีนะมันนำไปสู่เรื่องของ
อืม อืมอืม
มาหลายโรค
มะเร็ง
ใช่
ในโพรง
เลยครับ
ค่ะ
จมูกเรื่องไซนัสเรื่องอะไรเต็มหมดเลยแล้วพอทานไป3-4
ใช่ฮะ
วันมันดีขึ้นยังไงที่เรารู้สึกมันน้ำมูกมันหายไปหรือยังไง
คืออย่างแรกเลยเนี่ยหายใจสะดวกขึ้น
อืม
แน่นอนจาก
นอนหลับสบายขึ้น
อืม
ที่จมูกบล็อกอยู่เนี่ยที่หายใจไม่ออกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เออ
หายไปเลย3 วันเท่านั้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผื่นที่เคยขึ้นตามมือเนี่ย
อืม โล่งเลย
มันหายหมด ไม่ต้องทานอะไรแล้ว
ค่ะ
อืม
อืม
เพราะว่าด้วยความที่ในที่เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าในตัวสปอร์เฮเลนจือเนี่ยมีสารสำคัญ5กลุ่มมีทั้งสเตียรอยด์ที่เป็นธรรมชาติด้วยซ้ำ
อื
ค่ะอื
นะฮะ ที่จะไปคุม
ม
ม
แล้วก็ช่วยในเรื่องของระบบการไหลเวียนของเลือด
อืม
หลายๆตัวซึ่งมีการวิจัย back up อยู่แล้ว
ค่ะ
นั่นแปลว่าคนที่เป็นโรคอื่นนอกเหนือจากโรคภูมิแพ้แล้วเนี่ยนะครับที่ทานเห็ดหลินจือสายพันธุ์ MG2 แล้วเนี่ยแล้วดีขึ้นเป็นโรคอะไรได้บ้างครับ
โอ้โหมีทั้งความดัน
ที่ ความดัน
ค่ะ
นะฮะ น้ำตาลในเลือดลดน้ำตาลในเลือดด้วย
ครับ
ค่ะ
มะเร็งภูมิแพ้ค่อนข้างเด่นชัด
อืม ค่ะ
ก็เคสที่คนเป็นมะเร็งก็เยอะมาก
เล่าให้ฟังนิดนึงครับเป็นไงบ้าง
ค่ะ
ก็หลายท่านที่คุณหมอบอกว่าอยู่ได้คงไม่เกิน1 เดือนนะฮะกลับมาบ้านแต่เห็ดหลินจือเนี่ยจะมีปัญหานิดนึงคนที่ไม่มีทางเลือกเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่ สุดท้ายแล้วถึงจะมาทาน
อืม
แทนที่จะเริ่มทานคู่ไปกับการบำบัด
อ
อ๋อื
ม
ด้วยปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะช่วยได้แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเหมือนกับจะตกเป็นจำเลยว่า
ค่ะ
มาทานเอาจน
ทุกอย่างมันสายไปแล้ว
5วันสุดท้าย 7วันสุดท้ายแล้วแต่ที่เราเห็นเคสที่เป็นมาเนี่ยเขาขั้นที่2ที่3เขาทานเนี่ยเขาดีขึ้นแล้วผลการตรวจเลือด
อ๋ออ๋อ ค่ะ
เนี่ยนะ
ค่ามะเร็งอะไรต่างๆใช่ไหม
อืม
มันลดลง
ลดลง
จนหมอตกใจว่าไปทำอะไรมาทำไมถึงดีขึ้นขนาดนี้
ค่ะอืม ค่ะ
นะฮะเราไม่ได้ห้ามว่าทานเห็ดหลินจือแล้วต้องงดการบำบัดทุกอย่าง
อืม
ก็ทานควบคู่ไปการบำบัดด้วยสารเคมีหรือว่า คีโมบำบัด
อืม
ค่ะ
ก็ได้
อืม
อืม
ยิ่งดีซะด้วยซ้ำ
ไม่ต้องหยุดการรักษาแบบเดิมอืมค่ะ
นะครับ ครับใช่ฮะใช่
แล้วเรากินแล้วมันจะมีเอฟเฟกต์ใดๆเกิดขึ้นไหมครับ
เท่าที่ผ่านมาจากการวิจัยเนี่ยไม่เคยปรากฏนะครับจากคนที่ทานเห็ดหลินจือแล้วมีปัญหาเรื่องของการแพ้
ครับ อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการระบายท้องนิดนึงวันสองวันแรก
ถ่ายปกติถือว่าเป็นการถ่าย
ทาน อาจจะ 2-3 ครั้งอะไร
อ่า
ค่ะ
อย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องปกติ
ครับ
อืม
นะครับไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไร
ค่ะ
เด็กก็ทานได้นะฮะแต่ส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็คือเด็กที่เป็นภูมิแพ้ตั้งแต่อายุ5 ขวบขึ้นไปเนี่ย มีเคสหนึ่งเหมือนกันเด็กคนนี้ก็เป็นมาจนไม่อยากไปโรงเรียนเพราะว่า
ค่ะ อืม
ผื่นขึ้นทั้งตัว
ค่ะ
เขาทานมาได้2 อาทิตย์เขาดีขึ้นไป 50-60% จนบอกพ่อแม่บอกชีวิตเขามีความสุขมากเลยที่มาเจอตัวนี้
อืม อืม ค่ะ
อืม
นะครับที่มาเจอสปอร์เห็ดหลินจือ
นั่นแปลว่าถ้าสมมุติว่าเราจะทานอันนี้นะฮะคืออย่างที่บอกว่าทานก่อนที่มันจะเกิดโรค คือทานเพื่อเป็น
ดีกว่า
อืม
เหมือนเป็นภูมิป้องกัน
ก็ป้องกัน ถูก
ค่ะ
นะทานยังไงอะครับปกติ
ต้อง ก็จริงๆแล้วเนี่ย1ใน1แคปซูลเนี่ยเขามี 450 มิลลิกรัม
ฮะ ครับ
ค่ะ
เราทานวันละเม็ดเองครับ
อืม
นะฮะตอนเช้าก่อนอาหารทานคู่กับวิตามินซีเนี่ยจะดีที่สุด
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ
อ๋อ
ครับ
ต่อให้ไม่เป็นโรคอะไรก็ทานได้โอ้โอ้
ปกติเราทานแต่วิตามินซี
ใช่
ควบคู่ไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็ทานควบคู่ไปเลยก็เดือนหนึ่งก็แค่30เม็ดเองก็ไม่ได้เยอะอะไรเพราะว่าเม็ดหนึ่ง450มิลลิกรัมเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมว่าเราทาน 3-4 วันแรกเนี่ยคนที่เป็นภูมิแพ้ก็เห็นชัดแล้วล่ะ ว่าเราดีขึ้นยังไงบ้าง
ค่ะ
นะฮะเราตอบด้วยตัวเราเองได้
คือแล้วทั้งหมดเนี่ยมันคือมาจากธรรมชาติอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นธรรมชาติย่อมดี
100% ออร์แกนิก
ค่ะ
กว่าที่เป็นเคมีเสมออันนี้คุณผู้ชมท่อง
ถูกต้อง
แน่นอน
ไว้เลย
อืม
ใช่ครับ
นะครับชีวิตเราผูกพันอยู่กับเคมีเยอะมาก
ใช่ ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเรากำลังเอาสิ่งดีๆที่เป็นธรรมชาติมาให้คุณผู้ชมได้เป็นทางเลือก
อืม
ใช่ครับ
นะฮะ
เราก็ต้องกลับไปสู่ธรรมชาตินะเพราะเรามาจากธรรมชาติเหมือนกัน ครับ
นี่เลยนะคะมีข้อจำกัดไหมคะใครบ้างที่อาจจะทานไม่ได้หรือว่าไม่เหมาะกับตัวนี้
ไม่มีข้อจำกัดนะครับว่าคนที่เป็นโรคหรือว่าต้องการทานเพื่อบำรุงร่างกาย
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เราทานในปริมาณที่ ถูกต้องอย่างเช่นเขาบอกว่าหลายคนบอกว่าสปอร์เห็ดหลินจือเนี่ย
อืม ค่ะ
ทานมันอาจจะ overdose ไหมก็ไม่ใช่เราก็ทานน้อยลงฮะอย่างคนเป็นมะเร็งต้องทานมื้อละ1กรัม
อืม ค่ะ อืม
1กรัมก็คือ 1,000 มิลลิกรัม
ค่ะ
นะครับแต่นี้เราทานแค่450มิลลิกรัม
อืม
ก็เหลือเฟือแล้วแต่คนเป็นมะเร็งเขาต้องทานถึง4มื้อ
ค่ะ ค่ะ
มื้อละ1กรัมก็คือวันหนึ่งเนี่ยประมาณ16เม็ดถ้าเป็นขั้นที่ 3ที่4นะครับ
อืม ค่ะนะคะยังไงก็ตามโทรมาปรึกษาก่อนได้นะคะ
ครับ ได้
ใช่
ให้เหมาะกับร่างกายเราแล้วก็โรคที่เราเป็นอยู่ด้วย
ที่สำคัญคือเด็กก็สามารถทานได้ด้วย
ค่ะ อืมค่ะ
ทานได้ครับ
นะครับจริงๆแล้วเรื่องของสรรพคุณเนี่ยไม่ใช่เหมาะสำหรับผู้ใหญ่เท่านั้น
ค่ะ
ใช่ครับ
เด็กที่มีปัญหาอย่างที่บอกโรคภูมิแพ้อะไรต่างๆก็
อืม อืม
ครับครับ
ทานได้ นะครับและวันนี้มีสิทธิพิเศษด้วยสำหรับคุณผู้ชม5เช้าเมาส์ใหญ่นะครับที่โทรไปที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับ
ค่ะ
098 491 4105 ถึง 6 นะครับ 098 491 4105 ถึง 6 เนี่ยเห็นบอกว่าเป็นสิทธิพิเศษรับตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงด้วยนะครับก็คือซื้อ3ขวดก็มีของแถมพิเศษเป็นร่มให้ด้วยจ้ะ
อืมนะคะต้องรีบโทรมาเลยนะคะสิทธิพิเศษดีๆแบบนี้นะคะ
นะครับท้ายสุดแล้วมีอะไรอยากจะฝากถึงเรื่องของการดูแลตัวเองเรื่องของสุขภาพของคนในทุกวันนี้หน่อยไหมครับ
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเราก็ต้อง ทานอาหารเสริมด้วยออกกำลังกายแน่นอนพักผ่อนให้เพียงพอมันก็จะช่วยป้องกันโรคได้นะครับอย่างตัวผมเองเนี่ยเมื่อก่อนนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาทำแต่งานนะครับจนเราเริ่มมาดูแลก็อายุมากแล้วแต่ก็ยังดีที่มันไม่สายนะฮะเราก็
จะบอกว่าคราวที่แล้วที่มาเนี่ยคราวนี้เด็กกว่าอีก
ครับ
เออ
จริงเลย
หนุ่มขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
จริงอันนี้ไม่ได้อวยนะ
ครับ
อืม
รู้สึกใช่ไหมครับมีคนทักไหม
เห็นชัดเจนว่าหน้า
อันนี้คือผลพลอยได้ด้วยใช่ไหม
จริงจริงเออ
คือเห็ดหลินจือเนี่ยมันช่วยเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
หน้าตาจะสดใส
นั่นไง
อืมเห็ดอมตะไง
นะฮะลองดู ครับ
จัดกันไปนะครับขอบคุณคุณวิริยะมากๆครับวันนี้
อืม
ขอบพระคุณมากครับ
ที่ให้เกียรติกับ5 เช้าเมาใหญ่
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะมาพบกับนักเลงใจแมวนะคะแล้วก็เด็กอะไรไม่รู้สตรองเกินวัยค่ะเขาบอกว่าตัวเล็กนิดเดียวนะคะแต่หุ่นยิ่งกว่าครูสอนฟิตเนสแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูกันสักครู่ค่ะ